สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
แม่น มื้อนี้เราจะมาออม
มื้อนี้อ่อมนะครับบ่แม่นอ่อมมะขอเด้มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เฮาเฮ็ดเมนูเดียว เมนูอ่อมไก่
เมนูเดียว
เมนูอ่อมไก่นะครับอ่อมเครื่องในไก่ไตแล้วก็ตับนั่นนะครับ
แม่น
สองอย่าง
แม่น
ผสมกันเนี่ยกิโลละ70 บาทครับซื้อมาครึ่งกิโล35 บาท
แม่นช่วง
แล้วก็
แล้วก็พร้อมผักชี
ผักชีลาว
ผักชีลาว
ผักชีลาวนี่ซื้อมา10 บาทนะครับ
แม่น
แล้วก็มะเขือที่มันเหลือเนาะใส่ลงไปแล้ว
แม่น
ใกล้จะสุกแล้วล่ะนะครับ
แม่น
ถ้ามะเขือสุกเข้าก็ใส่ผักนี่ลงไปผักยุบก็คือตักกินได้เลยสำหรับเช้านี้
แม่น ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
โอ้ เบิ่งครับ ให้เบิ่งมุมสูงเลย
แม่นโอ้หอมเดะ
มุมสูงป๊าดโธ่
เฮ็ดกับข้าวขายได้แล้วบ่
ได้อยู่แล้ว
เป็นตาแซ่บคือจั่งซี้น่ะ
<laughs> ใส่ผักลงไปนะครับ ใส่ผักลงไปแล้วก็คนคนคน
ช่วงนี้ว่างงานแนวใดกินได้ก็กินไปโลด
เอาประทังชีวิตเราไปก่อนนะครับพี่น้อง
แม่น
ยังพ่อสิ เอาชีวิตรอดไปก่อนซะก่อน
แม่น สุกแล้วเดะ
เรียบร้อยนะครับสำออมผักยุบผักสลบจบ
แม่น จางๆนิดหนึ่ง
จางๆบ่เอายัง
เอาน้ำปลามาใส่
น้ำปลาบ่น้ำปลาหรือน้ำปลา
น้ำปลาใส่เอา
น้ำปลาใส่นิดนึงนะครับ ภาพมุม ไม่เซลฟี่นะครับ
แม่น
<laughs> มุมไม่เซลฟี่มุม แปลกๆนะครับ
ได้แล้วปิดแก๊สนะคะ
ปิดแก๊สพร้อมตักเสิร์ฟนะครับ มื้อนี้ก็ จะมากินข้าวในช่องนี้เลยนะครับผมช่องของมินตาเอาบ่ได้ถ่ายตั้งแต่ตอนเริ่มต้นทำนะครับเอานี่แล้วก็ ตักเสิร์ฟเลยนะครับ มาครับบัดนี้
มากินข้าวนำกันนะคะ
มากินข้าวด้วยกันนะครับ ออม เครื่องในไก่
กินตับกินตับกินไตนั่นน่ะ
กิน <laughs>
<laughs>
มื้อนี้อาหาร
บำรุงตับบำรุงไต
45 บาท
ช่วงหิวข้าวมันจะเริ่มสั่นแล้ว <laughs>
เดี๋ยวเขาสั่นบอลเบาหวานขึ้นบ่เนาะ
อืมแดดมือ
แดดจ้าออกมาครับ
แดดคักเลย เนาะ
ก็เมื่อวาน เมื่อคืนนะครับฝนบ่ตก
อืม
หลังจากที่ฝนตกทุกขึ้น มาหลายมื้อติดต่อกันนะครับ จนน้ำท่วมหมดละ บ่มันตกธรรมดา หลายๆพื้นที่นะครับพื้นที่ลุ่มก็โดนน้ำ
มันตกหลายมื้อแล้วเมื่อยเซาพักผ่อนก่อน
แดดจ้า แดดจ้าก็อย่าสู่ไว้วางใจว่าฝนจะบ่ตกนะครับ
<laughs>
<laughs> แห้งจ้าแห้งแห้งแห้ง แดดแห้งกับฝนตกแห้ง
อืม
รถกู้ภัย แซ่บบ่
แซ่บโอ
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 <laughs> ถ้าโอนี่ก็คือ ที่ว่าโอโอนี่ก็คือ สำเนียงที่เป็นคำอุทานหรือเป็นคำ แบบละเนาะอันนี้ประมาณนี้ก็คือ ของชาวเมียนเนาะ ของชาวเมียนคือโอนะครับเว้าโอ ชาวเมียนชาวเขา แต่งเพลงบ่มื้อนี้ เฮ็ดเพลงบ่เฮาเฮ็ดเพลงเนาะ งานว่างลูกค้าเฮาเฮ็ดเพลงเจ้าของบ่ ฟังคือบ่ครับพี่น้อง เฮ็ดเพลงที่เฮาแต่งล่ะ แต่งเอง อยากฟังบ่ครับพี่น้อง เพลงใหม่ของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์กับมินตา เพลงรักข้ามรักต่างวัยเพลงรักข้าม โขงรักสองแผ่นดิน นะครับ วิถีชีวิตไทยลาวมีอย่างประมาณนี้นะครับ
อยู่ตลาดเพิ่นปิ้งตับปิ้งไตขายก็ได้ขายดีอยู่เดะพ่อใหญ่
ได้เด้
แม่น
ได้คือกัน คนไปเฮ็ดหลาย คือยังอยู่นำถนนเห็นบ่เฮาออกจากบ้านไปไล่ตั้งแต่พี่ทางหลังพี่ ปิ้งตับ ปิ้งตับปิ้งไตแบบนี้แล้วก็ปิ้ง ซุปปิ้งล่ะนะครับ ไปฮอดปิ้งปลาจากตัวน้อยไปฮอดตัวใหญ่
มีร้านหนึ่งน่ะเพิ่นขายหลายหลายเพิ่นขายหมดบ่ฮึ
บ่เบิด
อืม
กองตึมกึม แล้วก็ โชว์หลายคักบัดนั้นก็
อืม
มันก็ความ มั่นใจของลูกค้าเนาะ
แม่น
ถ้าคือจั่งข้อยไปซื้อนี่ เฮาผ่านไปผ่านมาดู๋ๆผ่านไปผ่านมา หลายๆรอบเนี่ยป๊าดยังคือยังช่วงบ่ายแล้วกำลังจะปิดร้าน
อืม
ยังกองจึมกึมอยู่คือเก่า
แล้วมื้ออื่นมาก็ยังเห็นคือเก่า
พี่น้องคิดคือผมบ่ ในแนวความคิดผมซื่อๆดอกเนาะ คือจั่งเขาเจ้าเฮ็ดขายเนี่ย ของขายของปิ้งของย่างหรือว่าของหยังเนี่ย ยังกองเต็ม แล้วบัดนี้อีก ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งหรือ30นาทีทางหน้าเนี่ยจะปิดร้านแล้ว เก็บ เนาะเก็บไว้ มื้ออื่นเอามากองขายอีก ซุมเฮ็ดใหม่เฮ็ดเติมก็มีอยู่ดอกซุมเก่าก็จะมี มัน
ผสมกันไป
ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคนที่ไปเลือกซื้อน่ะจะตาดีไหมเท่านั้นล่ะจะโชคดีว่าโดนของ ถือของ2-3มื้อขึ้นหลังบ่ หรือแต่ว่าจะถือของที่ ได้ สินค้าที่เขาเฮ็ดใหม่ๆนะครับ เขาว่าให้เขาเจ้าหยิบให้เขาเจ้าเล็งไว้แล้วว่า หม้องอันนี้เป็นอันใหม่อันเก่าเขาเจ้าจะรู้นะครับคนขาย เขาเจ้าก็จะหยิบอันเก่าให้เรา
อืม
คือจัง เราไปซื้ออัน ขนมครกเนาะ เห็นเขาเจ้ากำลังใส่กล่องอยู่นะครับกำลังใส่กล่องอยู่ ก็บอกว่าเอาอันร้อนๆนะครับ ในที่สุดมันก็ไปหยิบกล่องที่นั่นให้เฮากับบ่อยากเว้าดอกบ่อยากท้วงนะครับ ก็ต่างว่าต่างร่องซื่อๆในที่สุดนี่กล่องที่เขาเจ้าหยิบมาให้เฮาเย็นจ่อยเลยเนาะ เย็นจ่อยจ่อย
มันก็เย็นเหมือนซุกล่องให้เบิ่งหั้น
บ่เด้กล่องเฮ็ดใหม่ก็คือ เช่นเขาเจ้าออกจากเตาใหม่ๆกำลังจะหยิบใส่กล่องอยู่เนี่ย มันก็จะอุ่นจะร้อนหรือว่าเอากล่องที่ยังบ่ทันได้ อยู่โดนน่ะ แล้วกล่องที่เขาเจ้าหยิบให้เฮาอาจจะเป็น
คานเย็นก่อนบ่
ฮะ
คายตัวเย็นก่อน
เอาตัวเก่าก็หมายถึงว่าเอาตัวที่เก่าๆให้เราให้ก่อน ให้มินตาเว้าต่อมันเนี่ย ผมสิกินได้ไหมเนี่ย เว้าเนี่ย
เพิ่นว่ากินข้าวบ่ต้องเว้ากัน
เว้าโลดอันนี้กินข้าวเว้ากันเด้ กินข้าวบ่ต้องเว้ากันนะครับมันคือโบราณ
แม่น
โบราณมันว่ากินข้าวบ่เว้ากัน
แม่นคือโบราณ โบราณ พ่อแม่บอก กินข้าวยามกินข้าวนี่อย่าสู่ปากอย่าสู่เว้า
อืม
กินข้าวอิ่มจั่งค่อยเว้าเดี๋ยวเขาแค้นคอ
อืม
<laughs> ลางคนมีตอนนั้นอยู่บ้าน เป็นป้า กินข้าวนั่นแหละเว้ากันคุยกันลมคุยกันไปกินกันไป
อืม
บัดสุดท้ายข้าวแค้นคออีหลี
อืม
ข้าวแค้นคออีหลี
เว้าแล้วลืมกลืนข้าวติ
จักบ่รู้จัก แบบคือคล้ายๆน่าจะเป็นสำลักข้าวมั้งเว้าแล้วมันก็เลยสำลักข้าวน่ะ
อืม
นั่นก็เพิ่นเป็นคนบ่ปานใดเพิ่น คนบ่พอปานใด
คนบ่พอ
อืม
อืม ซุมื้อนี้เพียงแต่ว่า สมมุติว่านัดคุยงานกัน
อา
นัดกินข้าวกัน
นัดกินข้าว
บ่แม่นว่านัดคุยงานก็คือเขาจะใช้คำว่านัดกินข้าวกัน
นัดกินข้าวแล้วก็คุยงานพร้อม
แม่นคุยงานในขั้นที่กินข้าวไปด้วยคุยงานกันไปด้วย
แม่น แม่น ก็คือว่าแหละซุมื้อนี้โลกเปลี่ยนไป ก็คือแต่ก่อนโบราณปู่ย่า พ่อแม่เราบอกว่ากินข้าวอย่าสู่เว้ากัน อย่าสู่คุยกันกินข้าวอิ่มจั่งค่อยว่า เดี๋ยวข้าวแขวนคอว่าซั้น <chuckles>
ในยุคสงครามโลกในยุคตั้งแต่ก่อนเนี่ย มันเป็น ยุคอิหยังก็บ่รู้นะครับที่เขาเจ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราผ่านมา
แม่น แม่น เขาจะถือ ถือคัก แต่เดี๋ยวนี้ก็คือว่าโลกเปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนไปมันบ่คือเก่าแล้วล่ะ
มันเป็นยุคที่มีแต่ความอันตรายครับพี่น้อง
แม่น
มันมีแต่ความอันตราย อันตรายอีหลี ต้องระวังตัวทุกฝีก้าว
อืม อันนี้กับข้าวเฮ็ดจั่งคือสมมุติว่ากับข้าวเฮ็ดคือจั่งซี้น่ะ ลูก ข้อยเลา เขาบ่อันนั้นเดะ
กินบ่เป็นกินบ่มักมันบ่
เพราะว่าบ่มัก อั่น เครื่องที่เราตำใส่
เอ้าซุมมัน
เป็น
ซุมตะไคร้ซุม
ตะไคร้อิหยังต่างต่างนี่ล่ะ กินยาก โอ้ เด็กน้อย
บ่พาเขากินมันจะน้อยเดะ
พากินแต่น้อยอยู่แต่เขาบ่กินเดะ แต่ผู้เอื้อยกินอยู่ ผู้น้องหั้นแหละบ่กินนะ กินยากแล้วแต่ เขาสิกินก็กิน <chuckles> บ่ต้องเอาใจหรอกเด็กน้อยน่ะเอาใจมันเราเอาใจเพิ่นน่ะมันก็สิยากไป
เรา ต้องหัดให้เขา เข้ากับสังคมให้ได้
แม่นหัดอยู่แล้วเราก็บอกให้เพิ่นกินอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมกิน
หัด
หัดตั้งแต่น้อยแหละให้กินตั้งแต่น้อย
ก็บ่ยอมก็แสดงว่าก็เป็นคนเอาแต่ใจเจ้าของ
มันก็บ่ยอม อืม บ่ยอมกิน แต่ผู้เอื้อยนั่นกินอยู่ อันหมากอันนั้นน่ะหมากมะระหมากที่ขมขมหั้นน่ะ ผู้น้องบ่กินบ่แตะจัก
บ่ยอมเข้าปากเลย
บ่ มันซิมอยู่มันก็ซิมอยู่ซิมกินอยู่แต่มันขมมันบ่มัก
อืม
มันก็เลยบ่กิน เวลาเราผัดใส่ไข่น่ะ แต่ผู้เอื้อยกินอยู่ กินแซ่บแซ่บผู้เอื้อย <chuckles> แต่กี้ก็บ่กินผู้เอื้อยน่ะ ว่าขม บ่มักขมว่าซั้น
ก็บ่ต้องผู้อื่นดอก ก็คือจั่งใบเตยเนี่ยล่ะนอกจากไข่ อาหารอื่นก็กินบ่กิน บ่ยอมเลยนะครับ บ่ยอมกินทั้งๆที่ ผมก็ว่าผมที่ ว่าจะพาลูกพาหลานกินใน
อืม
อาหารที่ ชาวบ้านทั่วไปเขากินนะครับ ในที่สุดเขาก็ไม่กินบ่กินคือเขาชิมชิมอยู่ชิมแล้วก็เอ๊ะ
อืม
กินไม่ได้กินไม่เป็นว่าเด้
อืม
มึงสิไปยากหยังไม่มึงกินบ่เป็นหยังก็จับ ยัดเข้าในปากก็ยำๆกลืนโลด คำว่ากินมันก็สิไปยาก ก็คือบ่มักกินแต่บ่มักกินบ่มักรสแล้วก็ บ่กินเลย ก็ยังมายืนอยู่ที่ไข่คือเก่า มียืนอยู่ที่ไข่กับไก่ ไก่ทอดไก่ปิ้ง ก็กินตั้งแต่ของแห้งของบ่มีผักของ ที่ บ่มีวิตามินนะครับก็จ่อยแห้งอยู่จั่งซั้นล่ะนะครับ ก็บ่รู้ว่ายามใดที่กินได้ กินตำบักหุ่งกินเผ็ดกินพริกจั่งซี้ก็ขนาดใหญ่แล้วก็ยังกินบ่ได้ยังบ่กินอยู่นะครับบ่ยอม ไม่ยอมที่จะ พัฒนาร่างไปตามร่างกาย <laughs> อ่ะอิ่มแล้วครับ
แม่น
เว้าต่ออันในเรื่องคำว่าตั้งแต่ก่อนเนี่ยมันมีแต่ความอันตรายนะครับ
แม่น
ก็คือยกตัวอย่างเช่น คือการสูบยาแค่สูบยานะครับ สูบยาเนี่ย ต้องใส่ก๊อกยาสูบที่เห็นว่าคือยังป๊อปอายเพิ่นสูบนะครับเป็นก๊อกสูบยาเอายาสูบยัดใส่ในหุ่นแล้วมันมีหาง เวลาสูบนี่ จับมันสูบ เวลาสูบยาน้ำกลางคืนนะครับโดยเฉพาะยามตอนกลางคืนเนี่ย มันผู้ที่ในมืดๆเนี่ยมันจะบ่เห็นแสง
อา
ยิ่งยุคนั้นบ่มีไฟฟ้านะครับ ในความอันตรายนะครับคือจังถ้ามาสูบยาแดงหุ้นๆจังซี่ถูกปืนเขาหรือว่าถูกอีหยังเขาจังซี่นะเขาฆ่าคือฆ่ากันเก่ง ในยุคสมัยสงครามเลยจังซี้ ก็เลยป้องกันตัวโดยที่ว่าแม้กระทั่งว่าผู้ชายจะดูดบุหรี่ก็ยัง หาก๊อกยาสูบมาจึงสูบไม่ให้เห็นแสงในยามกลางคืน
อืม
ถ้านอนก็ได้กาดคือนอนพุ่นนะครับ
อา
บ่รู้ว่ามันอีหยังเกิดขึ้นในยุคนั้นนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ผ่านมาแล้วจนถึงยุคเฮา เพิ่นก็เลยว่า เวลากินข้าวจะคุยกัน
อา
คุยกันเดี๋ยวศัตรูเดี๋ยวอีหยังเขาจะเห็น
อืม
เขาจะได้ยิน
อืม
จังซี่นะฟ้าวกินฟ้าวแล้วฟ้าวกิน
อืม
สวยบวงสวงซ้ำ สิมาเคาะจังซี่ไม่ได้ผิดนะครับก็คือบ่ให้มีเสียงดังจ๊บจับจับจับ
อืม
อย่ากินมันคือหมู อย่าเคาะ ช้อนเคาะบวงให้มันนี่เดี๋ยวไอ้ ศัตรูเดี๋ยวไอ้หยังเพิ่นจะ ได้ยินจังซี้ เดี๋ยวผีสิได้ยินเพิ่นก็ตัวไปนะแต่ว่าที่จริงมันก็เป็นการ
อืม
ฝึกการสอนในการกินให้มีมารยาทในการกินนั่นแหละนะครับ
อืม
อันนี้เป็นความคิดของผมที่ว่าผมคิดเองนะผมบ่ได้ฟังบ่ได้มาหรอก ผมคิดเองว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าเนาะ
แม่น
ข้าวก็สิเหลือไว้ได้กินครั้งต่อไปนะครับ อิ่มเด้เนี่ย รอบบ่ายนี่อิ่มนะครับ ก็สำหรับวันนี้การทำอาหารของเราก็คงจะได้แค่นี้ กินรอบบ่ายได้อีก สำหรับคลิปนี้ เช้านี้ของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย แล้วก็มินตรารักต่างวัยสาวลาวนะครับ ก็คงจะลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สบายดี